เริ่มจากเพลงพื้นฐานง่ายๆจังหวะสองชั้นอย่างลาวจ้อยนะคะเพื่อให้สมาชิกวงที่เพิ่งล็อกอินเข้ามาทางออนไลน์สามารถเล่นตามกันได้ทุกคนค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการสอนของใบตองหัวหน้าวงดนตรีเด็กวัดสนามเหนือวัย สิบสี่ ปีค่ะเธอเป็นผู้ริเริ่มห้องเรียนออนไลน์นะคะครั้งนี้หลังจากที่เกิดสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เด็กๆในวงเนี่ยไม่สามารถไปรวมวงที่วัดสนามเหนือได้เหมือนเดิมค่ะ วงดนตรีเล็กๆวงนี้เริ่มจากการเปิดหมวกหาทุนการศึกษาของใบตองค่ะทีนี้พอมีผู้ชมขาประจำเข้ามาสนใจมากขึ้นใบตองก็เลยอาสาสอนคนที่สนใจสอนฟรีๆเลยค่ะทั้งขิมซออู้ซอด้วงจะเข้ระนาด พอเริ่มมีลูกศิษย์มากขึ้นก็เลยรวมตัวกันตั้งเป็นวงดนตรีไทยเล็กๆนะคะเปิดหมวกสร้างสีสันให้กับคนที่รอคิวขึ้นเรือข้ามฟากทุกวันหยุด แต่ก็ต้องมาหยุดลงเพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะใบตองก็เลยลองเปิดคลาสเรียนออนไลน์ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกในวงเป็นอย่างดีค่ะ
ก็มันก็มีความแตกต่างกันก็คือมันเวลาเล่นรวมกันมันก็อาจจะแบบสะท้อนสะท้อนนิดนึงมันไม่เหมือนเล่นกับตัวจริง <laughs> ต่อเพลงก็แบบต่อได้ทีละคนคนละนี้คนละหน่อยบางบางทีก็คนนึงว่างเวลานึงอีกคนนึงว่างเวลานึงเวลาอยู่แบบเราอยู่คนเดียวก็แบบเหมือนจะเหงาเหงาแบบเล่นคนเดียวก็เหงาพอมีเพื่อนหรือว่ามีเด็กมาเรียนด้วยก็แบ่งปันประสบการณ์การสอนน้องได้พอตีได้เราก็แบบดีใจภูมิใจที่เราสอนน้องได้น้องก็จะเก่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบภูมิใจด้วยค่ะ
เราอยากให้เด็กต่อเนื่อง เพราะว่าดนตรีไทยถ้าเด็กหยุดเรียนไปหยุดซ้อมไปเนี่ยค่ะ เหมือนเราต้องมานับหนึ่งใหม่ คนสอนก็เหนื่อย คนเรียนก็เหนื่อย เราอยากให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ได้ต่อเพลง ได้เจอหน้า ทุกวันนี้ก็สอนฟรีค่ะ อย่างเรียนที่วัดสนามสนามเหนือเราก็สอนฟรี เด็กจะมีน้ำเปล่า มีน้ำอัดลม อ่า แล้วก็มีได้ได้ทานไอติม ทานผลไม้ แล้วก็กับข้าวฟรี <laughs> อาหารกลางวันฟรีจากจากอ่าพระ หลายๆรูปในวัดนะคะ ก็เอามาให้เรา แล้วก็เด็กๆจะมีตังค์กลับบ้านคนละสี่สิบบาท
แม้การมาเจอกันทางออนไลน์จะช่วยให้ได้ซ้อมกับเพื่อนๆนะคะและได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แต่อาจจะไม่เพียงพอสำหรับน้ำเหนือค่ะเขาต้องมาต่อเพลงใหม่กับใบตองเพื่อที่จะเตรียมตัวอัดเทปส่งเข้าประกวดบรรเลงดนตรีไทยสอนทองค่ะรอบชิงชนะเลิศนะคะซึ่งจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วเดือนกุมภาพันธ์ เช่นเดียวกับก้องค่ะที่ขอยกจะเข้มาซ้อมด้วยเพราะว่าเป็นเด็กจะเข้คนเดียวในวงค่ะก็ทำให้ทางเพลงและวิธีการบรรเลงแตกต่างจากเพื่อนๆที่ตีขิมค่ะ
เออหนูหนูเรียนมาได้ประมาณสามเดือนแล้ว
เป็นไงสนุกไหม
สนุก มาก
เราอะเราน้องเหนือเป็นไง
เรียนมาสี่ปีแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกค่ะ
แตกต่างเพราะว่า ตอนที่พี่ใบตองสอนอ่ะมันตัวต่อตัวมันได้แบบเออรู้นะว่าตรงนี้มันต้องดีดยังไงมันต้องทำยังไงแต่เรียนออนไลน์ปุ๊บพี่ใบตองไม่มีแต่เคมีแต่ขิมก็แบบต้องถามว่าอ่าดีดตรงไหนยังไงอะไรยังไง
อ๋อก็คิดถึงแล้วเราคิดถึงบรรยากาศอะไรในวงอีกไหมที่แบบที่อยู่ที่วัดอะไรเงี้ย
อุ้ยเฮฮาสนุกสนานสารพัด
คิดถึงของกิน
ได้คิดถึงของกิน
ก็ผ่านมาแล้วเกือบ สอง ปีนะคะ ถ้านับจากวันที่ใบตองเนี่ยเล่นดนตรีอยู่ที่ท่าเรือวัดสนามเหนือคนเดียวค่ะ จนตอนนี้มีสมาชิกในวงเกือบ สามสิบ คนแล้วนะคะ ซึ่งนอกจากการเปิดหมวกน้องๆยังรับจ้างเล่นดนตรีตามงานต่างๆด้วย คุณผู้ชมถ้าสนใจสามารถเข้าไปติดตามค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินรุ่นเล็กได้นะคะ แฟนเพจของวงคือวงดนตรีเด็กวัดสนามเหนือ เสิร์ชเข้าไปได้เลยค่ะ